มันยังไงคะบอก
บอกได้เลยไหมคะ
บอกทุกคนหน่อยสิคะ
อะไร
ตบมือเลย
ก็ยังพยายามกันอยู่
อ๋อ
เขาเรียกว่าต้องดูแลตัวเองให้มันหนักยิ่งกว่าเดิมอะนะเพราะช่วงนี้คือ
เออ ไม่หรอแบบ
อ้าวก็หมายถึงดูแลตัวเองยิ่งหนักยิ่งกว่าเดิมเพราะว่า
อืม
มันแบบ ก็นั่นแหละครับก็หมายถึงเหมือนเดิมเราพยายามในทุกวันในการที่ตั้งใจมากกว่าเดิมหมายถึง
ทุกวันเลยเหรอ
ตั้งใจ
<laughs>
ดูแลซึ่งกันและกันให้ดีกว่าเดิมมากกว่าเดิมพักผ่อนมากขึ้นออกกำลังกายกินอาหารที่ดีใช่ไหมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของพวกเรา
ใช่ อื ม เออ
แต่ดูดูสีหน้าพี่นิวแล้วคือเหมือนข่าวดีมันมาละ
เฮ้ย
คุณเป็นแม่หมอเหรอคะ รอก่อนเนาะรอแล้วก็รออยู่เออถ้ามันแบบนะมาเราบอกแน่นอน
อ่า
จริง
คือไม่ได้ถือเคล็ดหรืออะไรใช่ไหมคะ
ๆค่ะ
ไม่ได้มีการ
ถือดิ
ถือ
ทำไม
เออถือ
ถือดิ
ถือ
ถือถือหลายอย่างเลยอ่ะ
ถือทุกอย่าง
เออ เออ
เออ
ใช่
ก็รอเรารอได้
เรารอนะเรารอนะ
เราว่าอีกไม่นานนะ
โอ้โห
เออ
รออะไรนี่คือไม่รอไม่อยากรอแล้ว
อ๋อ
หมายถึงไม่รอในการทำบุญนะนะ
เออเราก็ทำบุญไปก่อน
คือนอกจากดูแลตัวเองแล้วเป๊กพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่ได้ไหมทำไมอ่ะนิวจะไปไหว้พระนี่
เออ
อ่าถามว่าอ๋อในเมืองเหรอเปล่านอกเมือง
เอาทุกอย่าง
นอกเมืองด้วย
นะฮะ แล้วต้องบินไปเชียงใหม่เพื่อไหว้พระ
เออ เออ
แล้วก็โอเคให้เขาสบายใจ
อ่า
ซึ่งตอนนี้ทำอะไรให้เขาสบายใจแล้วก็ไม่เครียดก็เราก็ยอมทำทุกอย่าง
ซึ่งตอนนี้เราก็สบายใจ
สบายใจสบายกายทำคือแบบจริงๆที่ไม่ไม่เห็นออกงานเพราะว่าลดรับงดรับงานบ้างลดลงเพราะว่าเราก็เอออยากจะปรับสมดุลร่างกายเพราะว่าปกติร้องเพลงมาเนี่ยจะรับกลางคืน
อ่า
อันเนี้ยเขาก็แนะนำว่างั้นลองแบบลดงานแล้วแล้วนอนเร็วๆไหม
ค่ะ
ปรับทุกๆอย่างในร่างกายอะไรเงี้ย
ปรับตัวมากี่เดือนแล้วอะคะ
นี่
ผมว่านานแล้วเหมือนกันนะ
ตั้งแต่ต้นปีแต่ที่แบบหายไปเลยก็หลัง
โอ้
เมษาอะไรเงี้ย
แล้วความรู้สึกมันดีขึ้นไหมพี่พี่นิวได้พอได้ปรับรูปรับ
ดีขึ้นเพราะว่าคนทำงานคือคนนี้เออ
อ๋อ
แล้วเราคืออยู่บ้าน
เราคืออยู่
ใช่
เฉยๆเออ
บ้าน
ถึงบอกไงเมื่อกี้ที่บอกว่าอ๋อเวลาที่
แล้วก็
Art and Music เขาใจดี
อ่า
กลับมาปุ๊บหรือผมตื่นเช้าแล้วก็ทำงานตลอดแล้วนิวทำอะไรอะอยู่บ้านวาด
วาด
วาดรูป
รูปชีวิตความสุขคืออ่าได้วาดรูปได้ painting ได้วาดรูปอะไรต่างๆนานาที่แบบเขาชอบเราอยากมีชีวิตอย่างนั้นน่ะ
เออ
จิบกาแฟยามบ่ายเล่นกับแมวให้อาหารแมวดู Netflix ทำไม่ได
เออ้
เพราะตัวทำอะไรต้องไปทำงานให้ภรรย
ไม่
เออ
า
ทีนี้พอพี่นิวไม่ได้รับงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนคิดว่าพี่นิวอ่ะแบบมี baby แล้วแบบกำลังตั้งครรภ์อยู่
หรอ คือคือมันได้แล้วหรอ
ได
มันได้ใช่ปะ
้
ลุกมาได้หุ่นก็ชุดก็ได้แล้ว
ชุดก็ได้นี่วันนี้เขาบอกว่าให้มาธีมร้านกาแฟไงสีแบบ
อ๋อ
อ๋อใช่
หวานๆนิดนึง
ก็นะที่มารับงานก็บอกว่ารู้จักพี่กุ้งเจ้าของร้านด้วย
ใช่
แล้วก็เหมือนแบบนิวก็ได้เอางานศิลปะของเขาอ่ะมาใส่ไว้ในร้านมา painting ด้วย
ดูมีพิรุธนะเออไม่ได้มีพิรุธเลยใช่ไหมคะพี่นิว
อืมเล่นเนี่ยเนี่ย
เออ
อืม ไม่มีไม่มี
แต่คือถ้าคนนี้มานี่คือธรรมชาติหรือว่ามีแพทย์มีอะไร
ไม่มีไม่รู้ โอ้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างที่เราสามารถทำได้ที่บอกไงว่า ว่าดูแลตัวเองแล้วปรึกษาแพทย์แล้วทำบุญแล้ว
เออ
ทุกอย่างแล้วแต่ฟ้ากำหนดตอนนี้ครับว่า
ค่ะ
ไม่ได้รออีกแบบสองสามเดือนค่อยบอกใช่ไหมคะ
เอ้ย
ไม่ได้ถือเคสอะไรใช่ไหมครับไม่ได้ถือเคสว่าจะต้อง
เอ๊ะยังไงนะ
มีไหม
ถ้าจะรออีกสองสามเดือนหรือกี่เดือนค่อยบอก
เออถ้าเราสามเดือนก็บอกตอนนี้เลยแล้วกัน
อ๋อ
บ้าน่ะ
เออ
บอกก็ไปซิว่ายังไง
หนูอ้วนรอแล้วนะคะ
เออ
ดูต้นแขนสิคะ ไม่แล้วคุณจิ๋วเขาก็ผอมลงผอมลง ผอมมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็อ้วนเอาอ้วนเอาอะไร
เออก็
อ่ะแล้วเราตอนที่เราบอกพี่จิ๋วว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเตรียมร่างเราเพื่อมีน้องพี่จิ๋วว่าไง
ก็บอกว่า เอ่อตามสบาย
ตามสบาย
เขารู้อยู่แล้วไงเพราะว่า
เออ
เราก็ อยากมีตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่มาสักที
ค่ะ
ใช่เขาเข้าใจว่าจิ๋วบอกว่าแล้วฉันคลอดแทนเธอได้เหรอไม่ได้ไม่ได้ไง
เออ
ช่วงนี้คนถามเยอะไหมคะ
เยอะค่ะแล้วก็
เยอะเออ
เลยมาปรากฏกายว่ายังอยู่ค่ะยังยังอยู่ดีค่ะ
เพราะว่าพี่พี่นิวดูสวยด้วยไงดูอิ่ม
เออ
เออดูเออ
ด้วย
ดู
ด้วย
คือดูราศีจับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ อสาธุ
ปากหวานกันจังเลยนักข่าว
เออ
ไว้ผมยาวเผื่อจะมัดใจสามี
อ๋อ
ได้เจอสักทีที่ไหนไม่ได้เจอเลยเอาไปทำงาน เช้าเย็นเช้าเย็น
ติดอนาคตด้วย
โค้ดทำเบบี
ใช่ใช่ก็ตอนนี้ก็พยายามอยู่แหละ
ค่ะ
อะไรนะเมื่อกี้ถามว่าอะไร
ปั่นเงินปั่นเงิน make money ปั๊มเงิน
หาเงินหาเงิน หาเงินแทนคุณภรรยา
มากๆเลยตอนนี้ทำทุกอย่างเลยยิ่งกว่าเมคอีก
พี่เป๊กจะพยายามปั๊มอย่างเดียวเลยตอนนี้
ฉะนั้นก็ถึงบอกว่านี่ไงเนี่ยรับงานคู่ได้นะครับ
อ่า
painting ก็ได้
เออ
พิธีกรก็ได้
เออร้องเพลงก็ได
ร้องเพลงก็ได้โอ้โหมัน
้
featuring ได้หมดนี่ถ่ายถ่ายรายการเกี่ยวกับพวกบ้านอย่างเห็นไหมมาถ่ายที่นี่พอดีครบเลย
perfect เออได้หมดเลย
ใช่
ต้องเป็นงานตอนกลางวันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออกลางวันก็ได้ใช่แต่ต้องวัน
ส่วนใหญ่อะกลางวัน
เดี๋ยวนี้คือแบบไม่ได้เลยคือสุดท้ายก็ถ้าเขานอนเร็วสี่ทุ่มมันก็จะหนักมาตรงนี้อีกไม่ว่าจะไปเจอเพื่อนไม่ว่าจะไปไหนกี่โมงครับเป๊ก
อ่า แสดงว่ากลางคืนพี่พี่
ไปไหน
ไม่ค่อยออกเลยค่ะใช
นิว bye bye เลยใช่ไหมครับ
่
ใช่เดี๋ยวนี้ก็เป๊ะมาก
นะ ทั้งทั้งงานทั้ง ก็ bye bye แล้ว
ไม่เลย
ไม่เลยคุณก็แต่ว่าคุณจิ๋วเขายังรับงาน
พยายามควบคุมเวลาตัวเอง
เออ
อยู่นะคะ
ขายขายเพื่อนได้
ขายเดี่ยวก็ได้ค่ะ
เออ
ถ้าอย่างนี้แบบว่า baby มาก็คือยาวเลยใช่ไหมสำหรับงานอีเวนต์
โอ้ถ้ามานะ
เอา
ถ้ามานะรับต่อค่ะ
อ่า
ไม่
บิยอนเซ่เขายังร้องได้ดาเอ็นโดรฟินก็ยังขึ้นคอนเสิร์ตได้
เออ ใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ขอให้มา
สาธุ แล้วถ้ามาถ้ามาพี่นิวกับพี่เป๊กต้องไปแก้บนที่ไหนเยอะบ้างไหมคะ
โอ้โห รวทั่วราช
เยอะไหมครับที่แบบบนไว้อย่างเงี้ย
อาณาจักร
จำได้จดไว้ได้จดไว้บ้างไหม
โจทย์ค่ะเดี๋ยวถ้าวันนั้นมาถึงเดี๋ยวจะบอก
โอ้
ค่ะว่าเออถ้ามา
เริ่มเดินสายยัง
ยังยังต้องรอรอได้ก่อน
นี่เราขยี้อยู่นะ
เออ
ขยี้อยู่ขยี้อยู่ขยี้ยังไม่หลุดเลยนะ ก็แก้เคล็ดอยู่เคล็ดขัดยอกกันอยู่บ้านอยู่บ้านนานไปหน่อย ข้อเคอ เปื่อยหมดแล้วมั้งเนี่ย
เออ